โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผมโปรแกรมวิเคราะห์บอลกันเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้วันที่สองนะครับ เป็นวันที่สิบมีนาคมนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับเราใส่ไปสามคู่นะครับผมเข้าหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็เสียไปสองคู่นะครับผม เราก็จะเหลือเงินอยู่ประมาณเก้าร้อยสี่สิบหกบาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเล่นแค่สองคู่ก็พอนะครับผมโอเคนะไปดูผลของเมื่อวานกันนะครับ ได้คู่ดอร์ทมุนด์มาครับผมดอร์ทมุนด์ชนะนะครับ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสีย โคโลนกัดบักไปนะครับผมกัดบัก ก็อาร์เซนอลนะครับผมเสียราคานะครับ ชนะแค่ สองหนึ่ง นะครับผมก็เสียไปนะครับ ติดลบไปห้าร้อยห้าสิบห้านะครับผมของเรานะครับเงินของเรา ก็เหลือเก้าร้อยสี่สิบหกบาทนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะมาเล่นสองคู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปเล่นทางของไบรตันนะครับพบกับ Nottingham Forest นะครับแล้วก็โบคุมนะครับพบกับไฟบวกนะครับ โดยใช้โปรแกรมนะครับวิเคราะห์มาให้นะครับผมไบรตันนะครับก็สูตรให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โอกาสชนะ สี่สิบต่อสามสิบสาม นะครับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปทางไบรตันนะครับผมสำหรับใครที่จะตามไปนะครับวันนี้มาแก้เกมนะครับเมื่อวานบอลเสมอเยอะไปหน่อยนะครับวันนี้มาชัวร์ครับผมโอเค ไบรตันนะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับผมโบคุมนะครับพบกับไฟบวกนะครับผมก็ จัดไฟบวกไปดีกว่านะครับเป็นราคารองนะครับ จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำสูงแรกได้นะครับ ส่วนโอกาสชนะนะครับก็มี โอกาส สี่สิบเอ็ดต่อสามสิบสี่ นะครับไฟบวกมีเปอร์เซ็นต์ชนะที่เยอะกว่านะครับแต่ราคาไปต่อที่เจ้าบ้านนะครับโบคุมนะครับปอปอนะ วันนี้ไปลองไฟบวกนะครับผมสองคู่นี้นะครับที่เราจะเล่นกันนะครับผมโอเคนะเราก็ใส่กันเลยดีกว่านะครับคู่แรกนะครับผมไบตันนะครับไบตัน ใส่ราคา ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะครับผมไปห้าร้อยครับ ไบตันห้าร้อยนะครับส่วนโบคุมนะครับเราก็จะกดที่เหลือนะครับ ไปราคาปอปอนะครับ สี่สี่หกนะครับผม โอเคครับผมสองคู่นี้นะครับผมแล้วก็กรอกลงไปครับ สำหรับใครที่จะตามนะครับผมก็สามารถตามสองคู่นี้ได้เลยนะครับ ก็รอดูนะครับผมว่าผลรวมหลายๆวันแล้วนะครับจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับตอนนี้วันแรกก็ยังขาดทุนอยู่นะครับวันนี้วันที่สองครับผมก็รอดูเลยนะครับถ้าเข้ามาก็พอจะมีกำไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับโบคุมนะครับต่อที่ลบศูนย์ ขีดศูนย์จุดห้านะครับ ไบตันลบ ศูนย์จุดห้า นะครับผมโอเคใส่ไปโบ โบคุมนะครับสี่ สี่ หก ไบตันห้าร้อยนะครับ รอดูนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากได้โปรแกรมไปวิเคราะห์คู่อื่นๆนะครับผมก็สามารถรับได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผมหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ